ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคย กับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆ เรามีให้กันตลอดนะครับ ตอนเนี้ยผมมาอยู่ที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราก็จอดรถแล้วเดินไปที่ด่านค่าธรรมเนียมนะครับ เราไปจ่ายค่าธรรมเนียมทางเข้าอุทยานกันก่อนครับ เมื่อชำระค่าเข้าของอุทยานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็เข้าไปกันเลย เราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกเหวสุวัตเนี่ย เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือผมอยู่ที่จุดนี้ครับ น้ำตกเหวสุวัตเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างครับไปกันเลย นี่นะครับก็จะมีป้ายเขียนไว้ว่าทางลงน้ำตก สองร้อยเมตรไปเลยครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วอยู่ข้างล่างครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ น้ำตกเหวสุวัตเนี่ย เพราะว่าผมไปที่น้ำตกเหวนรกนะครับแล้ว เขาปิดอะครับ นี่ขนาดตอนเกือบเกือบเที่ยงนะครับ อากาศเย็นมาก อ๋ออยู่นู่นนะครับ น้ำตกเหวสุวัตนะครับเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล นู่นนะครับ ที่เราเห็นอยู่นู้นริบๆแต่ช่วงนี้ช่วงที่ผมมาเนี่ยน้ำน้อยนะครับ ไม่รอช้าไปกันต่อครับ มีแต่เสียงนกเสียงแมลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ทางลงก็จะชันๆหน่อยนะครับ ตอนลงอะสนุกครับ แต่ตอนขึ้นเนี่ยโห มีปวดขากันมั่งแหละ นี่ก็แทบจะไม่ต่างจากที่ผมไปน้ำตกเต่าดำเลยนะครับ แต่น้ำตกเต่าดำอันนั้นยังมีทางดินมากกว่า ทางนี้นะครับเขาไว้ให้คนเดินไม่ใช่ให้หมูตอนอย่างผมเดินเนาะ <laughs> เก้าสิบกว่าโลครับ แย่เลย โอ้โห ไม่อยากคิดตอนขึ้น ลงมาแล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ พอได้ครับ ช่วงนี้น้ำน้อยเนาะ ถ้าช่วงน้ำเยอะนะครับผมคิดว่าถึงนี่แหละ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นก้อนหิน ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะครับก็คือน้ำเนี่ยเซาะจนกินเข้าไปในตัวเนื้อหินเลย เนี่ยครับแล้วก็กลายเป็นร่องแล้วก็น้ำตกลงมาณจุดจุดนี้ครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันเลยครับ แต่ที่เนี่ยเขาให้เปิดถ่ายรูปเปิดอะไรได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ให้ลงเล่น
เงียบสงบดีครับ ถ่ายน้ำตกเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ขึ้นละ โอ้โห แค่นี้ก็หอบแล้วครับ ขานี่ตึงตึก โอ้ย โอ้โห ตึงตึกเลยขา ไม่ไหวครับ เหนื่อย ต้องพักยกก่อนนะ ปวดขามากเลย <laughs> ปวดขาจริงๆครับ คิดจะเที่ยวอย่าได้กลัวความเหนื่อยล้าครับ ไป ไปกันต่อ เหลือไม่เท่าเก่าแล้ว ไป สู้ โอ้ ถึงขั้นก็เป่าปากกันเลยทีเดียว เหนื่อยจริงครับ ไม่มีคอนเทนต์ ระยะทางพอได้ครับ ใครสนใจที่จะมาเที่ยวน้ำตกเหวสุวัตก็มาได้เลยนะครับ ภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับ แต่ก็คือผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับมา แต่น้ำตกเหวสุวัตเนี่ยมาครั้งแรก แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปจุดบริการ ของนักท่องเที่ยวอะครับ เพื่อปั๊มตา ปั๊มตาอุทยาน เล่นเอาซะหอบเหมือนกันครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย ติดตามช่องขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย หมดแรง